สวัสดีจ้าพ่อป้านานาที่จ้ากันลูกจ้ากันจ้า เดี๋ยวแม่แกะกุ้งให้จ้าก่อนจ้าก่อน จ้า จ้านี่แม่ กินกุ้ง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  กุ้ง
คนที่มาแล้วนี่
มาจ้า กินข้าวแลงนำกันอีกแล้ว ได้หมูกระทะมา
มื้อนี้กินหมูกระทะครับแพรว่าครับผม
จ้าแม่จ้าป้าป้านา
โอ้ย
จ้าจ้าป้าป้านานานี่แม่จ้าจ้านี่แม่ลูก
เฮียเฮีย
กราบโอ้
โอ้ย <laughs>
โอ้ฟงใส่ลูก
พี่
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วจ้า
ขอโทษ
พอแล้วจ้าพ่อ เดี๋ยวกินไม่ทันจ้าพ่อ บอกพ่อจ๋า มาลูกมา
อุ้ย ตอนนี้เอาไว้
โอ้ยเสียดาย
ขอโทษขออภัยนะโต๊ะแต่หน่อยล้างสะอาดแล้ว
ล้างทุกมือพี่น้อง ล้างเช้าล้างเย็น
มากินข้าวกับหลานๆเด้อหลานน้อย กินหมูกระทะ
กุ้ง เน่ๆกินกุ้ง
นี่กินข้าวกับกุ้งครับ
อร่อยไหมบอกป้าปานานาสิอร่อยไหม
เพิ่นกินข้าวกับไข่ไปเลยได้อพี่น้องแต่ว่า เพิ่นเห็นแม่กินอันนี้ก็เลย
กินเขาจ้ะ
จักสิวางได้ว่ากินข้าวว่าซั่น เพราะว่ามัน6 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเพิ่นเข้าบ้าน เพิ่นก็บ่เข้า
ถามแม่ จ๋า อร่อยไหมคะ
น้ำจิ้มแค่ว่ามาปรุงแต่งเอง ฮะ
จ๋าขึ้นมาลูกมา
จ๋า มาหาป๊าป๊าเร็ว
โอ้ยใช้แต่อีเพื่อนอยากอายป้านั่นน่ะ
มาหาป๊าป๊าเร็ว
กินข้าวก่อน
จะกินข้าวเหรอ โอ้พ่อ
ใส่แต่เพื่อนเพื่อนเป็นยังไง
บ่เป็นหยัง โอ้ย เอาข้างผิดก็ไม่เป็นไรหรอก
จ้ะ นั่งเดี๋ยวแม่ป้อนนั่งลูกนั่ง เอิ้นป้าป้านานากินข้าวได้ไหมกินข้าวเอิ้นป้าป้านานากินข้าวเร็วๆ กินข้าวน้ำเน่จ้า เก็บเขียว
อันนี้บ่แม่นเส้นอืดเด้อบัดนี้ หมูกระทะใหม่
ไม่ ธรรมดาแล้วมีลูกโอ้ยลูกแม่ ตกใจเบิดเลย
หนูจะเข้าบ้านก่อนไหม
ให้ลูกกินก่อน
กินกุ้งเหรอ กุ้งตัวหน่อยก็ย่างให้ซุมื้อเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมัก แต่ว่ากินหลายก็บ่ดีว่าคอเลสเตอรอลสูง
อ้าว
เขาเพิ่นกินกับไข่ไปแล้ว
กินง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ เลี้ยงง่ายๆ แต่ ตอนนี้เอาแต่ใจนิดนึง เพราะว่าเจ็บลิ้น จ๋า นี่ดินี่ดิของอีหลา ดีว่าเพิ่นกินข้าวให้ โอ้ย นี่เด็กแม่กินหมูกระทะ กินบ่กินทะบ่ ลูกข่อยยัดหายยัดหายเด้อพี่น้อง
ใส่มนต์นี่ยัง
ใช่มนต์คาถา ให้ลูกกิน ยัดหายยัดหายเลยแต่ว่าถ้าอิ่มแล้วนี่บ่เอาหยังเลย ถ้าอิ่มแล้วนี่สิเข้าบ้านอย่างเดียว
บายไปเลย
บายไปใส่ มาหาแม่มา มากินกุ้งเร็ว
กินกุ้ง แปะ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  แปะโอเคไปกินกุ้ง
มากินกุ้งกับแม่จ๋าเร็ว
กินกุ้งเร็ว ครับ เดี๋ยวจะซื้อมาให้อีก
ย่างให้นี่นี่มือละตัวสองตัวพี่น้อง พอเพิ่นย่าง
ต้องย่างให้ตัวเพราะว่าลูกมักกุ้งไหม มดก็จะไปใกล้มัน
ย่างให้มือละตัวสองตัว
ซื้อมาให้โลนึงแต่ว่าบ้านเฮามีตัวน้อยๆเนาะแม่เนาะ
นี่แต่ตัวส่ำนี้นะพี่น้องนี่ตัวน้อยๆก็บ่เป็นหยังก็พอจะเพิ่นได้กิน เพิ่นกินข้าวแล้วก็
กุ้งนั่นก็บ่ค่อยกินนะกุ้งทะเล
กุ้งขาวๆกุ้งอิหยัง
กุ้งขาวกุ้งทะเลบ่กินเนี่ย
บ่กินเด้พี่น้องบ่ค่อยกิน
ครับ
แต่ว่ากุ้งอันนี้
พุ่นพุ่นไปคืนพุ่นไปคืนพุ่น
เขาเอิ้นกุ้งอีหยังเพิ่นก็บ่ฮู้
ทุจ้า
เพิ่นก็เอิ้นบ่ถือกุ้งกามกาม
กุ้งกามกาม
เออ นี่ค่ะ
ทุจ้านี่จะมา
จ้าแล้ว เออเพิ่นสิลงเพิ่นสิลง
อยากหาเพราะสักลายผมเด้อ เนี่ย นี่สักลายให้
พอเพิ่นเฮ็ดให้ โอ้ยหม้อข่อยมานานฮ้อน
จุ๊บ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 
ฮ้อนๆจังซี่
ทุจ้า
หมูกระทะเยอะ หนาวกับหมูกระทะหนาวกับหมูกระทะ
ใครวะ
หนาวกับหมูกระทะฮ้อนกับหมูกระทะ
ใครอยู่หน้ากล้อง
จ้าอี
ใครอยู่หน้ากล้อง
จ้า
แม่
จ้าลูก
ต้องไปอยู่โน่นหนูถึงจะเห็น อุ้ยอุ้ย
ลูกสิตกเลยค่ะ
หนูจะนั่งเหรอ อ้ำกุ้ง
ข้าวพี่เอิ้นป้าป้าน้านาพี่กินข้าว
เขาเอินพอ
กินข้าวน้ำแม่จ๋าจ้า
ครับ
ข้าว
พ่อไม่กิน
กินข้าวน้ำแม่จ๋าจ้า
พ่อกินยังอิ่ม
เออยิ้มยิ้มยิ้ม
อิ่ม
ยิ้มไม่ยิ้มน้องพี่แม่
ยิ้ม ไม่ยิ้มทั้งพี่
จ้า จ้า
จ้าไม่จ้าทั้งพี่
ยิ้ม มามา
มา
จ้า
จ๋า
พิมพ์
พิมพ์อยู่บาท
พิมพ์ พิมพ์อยู่บ้าน จ้า
จ้าจ๋า
เอิ้นแม่บีดูเอิ้นแม่บี
จ้าจ๋า
บี เอิ้นอีป้าดู ลุงเอิ้นลุงดู เอิ้นปู่ เอิ้นย่า เอิ้นพิมพ์ เอิ้นไม้ มะ
ต่อ
ต่อ เอิ้นแบน เอิ้นเวท เอิ้นด่วน
<laughs>
ยุนมากินข้าว
เขา
ข้าว
เก่ง มานั่งพี่เนี่ย เออ
เอาบีกุ้งใส่ปากเนี่ย
เอ๊ะจับ
สะอาดอยู่บ่
ขาดอยู่ มันอู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ชื่อให้อีก3 ตัว
เบิดแล้วหรือ
มันตัวน้อย
อร่อย
ว่าสีย่างอบเนยว่าสีย่างใส่เนยก็
นี่ตัวน้อย
มันพาบ่ได้ไหม อยู่อะไร
พ่อสัมผัสก่อน เน่เน่เน่ดูนี่เน่ ไป พ่อไปเอามาไป
บ่ไปบ่ไปบ่มีไผอยู่
ลุงมาอยู่แล้วลุงกับป้าเข้าบ้านแล้ว มา มันมีคนอยู่ได้ลูก
ย่างไปแค่นั้นล่ะ เรารู้จักคือกัน กุ๊กกุ๊กครู
เอิ้นเป็นเบิร์ดทุกคนเนี่ยพี่น้อง
กุ๊กกุ๊กครู
เอิ้นเป็นเบิร์ดทุกคน บอกเอิ้นไผก็เอิ้น
แต่ว่าดื้อ